คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ 30 กันยายนนะครับเป็นวันครบรอบวันเกิดของพี่โจ้แจ๋ว
ก็แบบ ผมก็รู้ว่าผม มีวินัยหรือว่าตื่นเต้นผมก็รู้
สุวิทย์ ไปพรหมราชนะครับ
อยู่มาก่อนหมู่ตลอดเลย
ซึ่งวันนี้นะครับเมืองทองทีวีของเราจะขอให้พี่เอี้ยงธีรพลเยาะเย้ยนะฮะรูเมทของพี่โจ้แจ๋วนะครับอวยพรวันเกิดให้กับพี่โจ้กันสักนิดหนึ่งกันดีกว่านะครับ
มื้อเช้าก็มาก่อนหมู่ กินข้าวเที่ยงก็มาก่อนหมู่ มีวินัยดิ หิวข้าวมาก่อน
เนี่ย
Birthday to you
เอ๊ะ thank you เนาะ
Happy birthday to you
ผมว่ามันหล่อมันหล่อแบบอาหรับพวกอาหรับพวกเนี่ยพวกกาตาร์
อ๋อนี่เหรอ นี่คือหล่อแบบอาหรับกาตาร์เหรอ
เออใช่
เขาบูลลี่ผม
บูลลี่นะพี่ดูน่องดิ นู่ดู
แล้วก็เลยชอบอยู่กับเขา
ชอบน้องมันนิสัยดีไม่รู้หรอกผมไม่รู้ว่าจะอยู่กับใครเขาไม่อยู่กับคนสักคนนะก็เลยอยู่กับมันนี่แหละ
เอาวันนี้วันเกิดเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
อวยพรเขาหน่อยดิ
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
อวยพรหน่อย
ก็ เนื่อง ในวันเกิดนี้ก็ ขอให้เป็นคนใหม่ได้แล้ว อย่าเป็นคนเดิมเลย
ครับครับ
เข้ามันคนสัวอยู่แล้วเนาะ กับโตกับใจเป็นคนดีได้ก็เป็นซะ
อวยพรมันเกิดอะไรอวยพรมันเกิดไม่ได้สอนไม่ได้สอนอวยพรเนี่ยเขาจะว่าอวยพรบ่
หมดแล้วเปล่า
หมดแล้ว
Happy Birthday โจนะคร
ขอบคุณมากคัรับ
บ Happy Birthday นะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ยัง
ยัง เป็นเกียรติผมมากเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ใช่พี่ตองไงพี่ตองอวยพรวันเกิด
อ๋อเราเคยเห็นแต่เด็กๆใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่ไอ้กวินบินได้ไงตอนเด็กใช่
เออ เออ
เอาจริงๆระดับประเทศเนี่ย
เออ เออ
ระดับไม่ใช่หรอกระดับไอ เอเชียใช่
เออ
ตอนพี่ตองไม่อยู่อ่ะ
ทุกคนต้องรู้ มันก็อย่างนี้แหละ ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
กี่ขวบกี่ขวบ
27ครับ 27ครับ
ครับตั้งใจอะไรกับวันเกิดปีนี้
ก็ตั้งใจว่าจะไปทำบุญครับแต่ตื่นไม่ทันครับผม
อืม อืม <laughs> ไม่ตลอดทั้งปีตั้งคาดหวังยังไง
แต่ทั้งปีก็คาดหวัง ก็ให้ผลงานดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
อืม
ก็ มีพี่ที่ดีตลอดไปเหมือนพี่เอี้ยงครับแล้วก็มีน้องที่ดีเหมือนซีโฟครับ
<laughs>
ตอนแรกว่าจะไปทำบุญ พี่เอี้ยงเลยบอกว่า
ครับ
<coughs> ทำมาเดียวมันก็ไม่ดีขึ้นหรอกก็เลย
อืม
ไม่ได้ไปทำเลยวันนี้
อืมครับ
ทั้งอยู่ต่างจังหวัดด้วย
เออนะฮะ
ทำก็ไม่ได้บุญหรอกบาปมันเยอะ บาปมันหลายโจ ไปกินข้าวปะ
อ่า เดี๋ยวพี่โพสต์ลงไปใน Facebook สโมสรเดี๋ยวแฟนคลับมาร่วมอวยพรวันเกิดให้อ่ะขอบคุณอะไรแฟนคลับฮะ
ขอบคุณมากครับผม ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่ช่วยให้กำลังใจครับทั้งชมทั้งด่าทั้งอะไรผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
อ่า อ่า ครับ
ครับผม
ครับ
ฝากถึงกิ๊กน้ำ
ฝากถึงไม่มีกิ๊กครับผมผมตัวคนเดียว
เออ
ผมจะตกแล้ว
กำลังดีแล้วมันจะพังก็ตรงนี้
เฮ้ยฝากก็มาสิปะเนี่ย
นั่นอะไรๆก็ฟ้าเนี่ยสงสัยคิดถึงฟ้าแล้วมั้งแล้วก็ตัดจบปุ้ม
และหลังจากนั้นนะครับในช่วงของการรับประทานอาหารมื้อเที่ยงนะครับทางสตาฟทีมงานของเราก็มีการร่วมอวยพรวันเกิดให้กับพี่โจ้แจ๋วนะฮะโดยโค้ชอุทัยบุญเหมาะนะครับก็นำเค้กแตงโมนะฮะ <laughs> มาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับพี่โจ้แจ๋วนะครับ
To you Happy birthday Happy birthday ให้พี่ยังให้พี่ยังอวยพรแล้ว ก็ ขอให้มีความสุขเวลาเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ โจ้ถือเค้กรอก่อน
กินเลย
ถือเค้ก
พี่ไทย ไม่ต้อง
อ่ะเปล่าเปล่า
ถือไม่ดับด้วย
Happy birthday to you
ไม่ดับพี่ไม่ดับ ไม่ดับพี่
ก็ขอให้โจ้แจ๋วสุวิทย์ไปพรหมราชนะครับมีความสุขมากๆในวันครบรอบวันเกิดวันนี้นะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับและที่สำคัญนะครับพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมเมืองทองให้ได้นะฮะ ก็ Happy Birthday พี่โจ้แจ๋วนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.